สวัสดีครับ วันนี้พวกผมจะมานำเสนอโปรเจกต์ระบบสอบออนไลน์เพื่อป้องกันการทุจริตนะครับ โดยมีผู้จัดทำก็คือนายพิชญุตม์ เดชหนูนะครับ แล้วก็นายภูมิ เนตราคมนะครับ แล้วก็มีอาจารย์ที่ปรึกษาเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมเกียรติ วังศิริพิทักษ์นะครับ โดยที่มาและความสำคัญของโปรเจกต์นี้นะครับ ก็เนื่องจากการเรียนการสอนในปัจจุบันเนี่ยได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับทำให้การเรียนการสอนต่างๆเนี่ยต้องปรับเป็นการ รูปแบบออนไลน์ทั้งหมดนะครับ ซึ่งก็ส่งผลในการสอบนะครับ ในการสอบออนไลน์เนี่ยก็จะเกิดช่องโหว่ซึ่งทำให้ผู้เข้าสอบเนี่ยสามารถทำการทุจริตได้ง่ายขึ้นนะครับ อีกทั้งระบบสอบออนไลน์ที่นำมาใช้ในการจัดสอบ มีอยู่ในหลายรูปแบบนะครับ อย่างเช่น Google Form หรือว่าระบบจัดการเรียนการสอนต่างๆของแต่ละคณะหรือวิชาต่างๆนะครับ ทางคณะผู้จัดทำจึงตั้งใจที่จะพัฒนาระบบสื่อกลางครับที่มีลักษณะแบบเป็นแบบ plug and play และมีฟังก์ชันในการช่วยจัดสอบออนไลน์ที่สามารถลดในการทุจริตให้ได้มากที่สุดนะครับ จุดมุ่งหมายของการพัฒนานะครับ ก็หนึ่งเลยก็คือเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการสอบออนไลน์ ให้สามารถลดการทุจริตให้ได้มากที่สุดนะครับ 2ก็คือเพื่อเพิ่มโอกาสให้มีรูปแบบการสอบรูปแบบใหม่ที่ตอบสนองต่อคนยุคใหม่นะครับ 3เลยก็คือเพื่อให้ระบบสอบออนไลน์ที่มีอยู่ก่อนแล้วเนี่ยนำมาใช้และเป็นการสอบที่มีความรัดกุมมากขึ้นนะครับ 4 สุดท้ายก็คือเพื่อให้ระบบจัดสอบปัจจุบัน ที่ไม่มีการตรวจสอบการทุจริตเนี่ยสามารถใช้ฟังก์ชันการตรวจสอบการทุจริตของระบบของเราได้นะครับ โดยไม่ต้องแก้ไขระบบเก่าเดิมนะครับ ต่อมาเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็จะมีอยู่ 4 ตัวด้วยกันก็คือ 1 เลยก็คือ Safe Exam Browser นะครับ หรือว่า SEB นะครับ นำมาใช้เพื่อทำการควบคุมการทำงานของผู้เข้าสอบนะครับ โดยเป็นการคุมระดับ OS นะครับ 2 เลยคือการตรวจจับการหันของศีรษะนะครับ เพื่อการไม่ให้ผู้เข้าสอบเนี่ยหัน หน้าไปทางอื่นนอกเหนือจากจอที่สอบนะครับ 3ก็คือการตรวจจับวัตถุเพื่อที่จะไม่ให้มีวัตถุแปลกปลอมที่ใช้ในการทุจริตในการสอบนะครับ ต่อมาคือการตรวจจับระดับความดังของเสียงนะครับ ก็เพื่อการพูดคุยกันนะครับ เครื่องมือที่ใช้ครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน 6 ตัวนะครับ ก็จะมี MySQL Python Node.js Safe Exam Browser แล้วก็ตัว Google Cloud แล้วก็ Heroku นะครับ ต่อมาก็จะเป็นกระบวนการทำงาน แล้วก็ตัวอย่างการใช้งานของเว็บไซต์นะครับ โดยจะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับ ก็คือฝั่งผู้จัดการสอบ แล้วก็ฝั่งผู้เข้าสอบนะครับ โดยก็เริ่มจากที่ฝั่งผู้จัดการสอบนะก็จะเริ่มจากที่ผู้จัดการสอบเนี่ยเข้ามาทำการสร้างห้องสอบนะครับ แล้วก็ทำการตั้งค่าห้องสอบนั้นๆไปตามที่ต้องการนะครับ แล้วก็ทำการโหลดไฟล์ SEP ของห้องสอบนั้นนะครับ เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับผู้เข้าสอบนะครับ แล้วก็จะไปต่อกันที่ฝั่งผู้เข้าสอบนะครับ ฝั่งผู้เข้าสอบเนี่ยก็จะทำการเข้าห้องสอบมา เพื่อทำการตรวจจับก่อนการสอบนะครับ เพื่อให้ระบบรู้ว่าผู้เข้าสอบเนี่ยมีสภาวะแวดล้อมพร้อมที่จะสอบหรือยังนะครับ แล้วก็เพื่อนำการตรวจจับนั้นไปใช้ในการตรวจจับต่อไปนะครับ แล้วก็เพื่อผู้ใช้งาน ผู้เข้าสอบเนี่ยพร้อมทำการสอบนะก็เริ่มทำข้อสอบ และระบบการตรวจจับระหว่างการสอบเนี่ยก็จะทำงานในเวลาเดียวกันนะครับ แล้วก็จะนำผลการทุจริตเนี่ยไปแสดงต่อให้ฝั่งผู้จัดการสอบนะครับ แล้วก็จะกลับไปสู่ที่ฝั่งผู้จัดการสอบนะครับ ก็จะ แสดงผลว่าในห้องสอบนั้นๆเนี่ยมีผู้เข้าสอบคนใดที่ทำการทุจริตบ้างนะครับ ก็จะขึ้นแสดงเป็นสีแดงอย่างนี้ และเมื่อทำผู้จัดการสอบเนี่ยทำการเลือกเข้าไปดูนะครับ ก็จะมีวิดีโอหลักฐานที่ทำการอัดไว้นะครับ พร้อมกับเวลาบอกว่าผู้เข้าสอบเนี่ยทำการทุจริตช่วงเวลาใดนะครับ สรุปผลการทดลองนะครับ ก็เนื่องจากระบบของเราเนี่ยทำงานโดยไม่มีผู้จัดการสอบเนี่ยคอยควบคุมนะครับ ดังนั้นเนี่ยระบบจึงต้องการตั้งค่าเกณฑ์การทุจริตเนี่ยไว้สูง จึงเป็นผลที่ตามมาก็คือการตรวจจับเนี่ยเกิดความผิดพลาดเนี่ยทดลองจากการทดลองในเฉลี่ย10 นาทีนะครับ จะมีการตรวจจับผิดพลาดโดยไม่มีสาเหตุเนี่ยอยู่ที่ 13 ครั้ง เฉลี่ย 13 ครั้งนะครับ และการตรวจจับที่ผิดพลาดโดยการกระทำเพียงเล็กน้อยที่เข้าข่ายการทุจริตนะครับ มี <coughs> อยู่ในร้อยละ 11 นะครับ จากการตรวจจับทั้งหมด ที่สามารถตรวจจับได้นะครับ และถ้าหากว่าผู้เข้าสอบเนี่ยทำการโกงโดยนอกจากการใช้สิ่ง ที่เหนือจากการตรวจนะครับ อย่างเช่น <coughs> การใช้สายตา หรือว่าใช้เพียงปากขยับนะครับ หรือการใช้ภาษากายนะครับ <coughs> ระบบก็จะไม่สามารถตรวจจับได้นะครับ นั่นก็จะเป็นทั้งหมดของกลุ่มพวกเรานะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ